สวัสดีครับทุกคน หลังจากซีรีส์ The Last of Us ซีซั่นที่ 1 ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้โลกของซีรีส์ด้วยการถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่สร้างจากเกมที่ดีที่สุด ด้วยการมีเนื้อหาที่โดดเด่น มีทั้งความสนุก ดราม่า กดดัน กินใจ มีความเป็นมนุษย์ และค่อนข้างที่จะเคารพต้นฉบับ มาปีนี้ปี 2025 ก็ถึงเวลาแล้วครับที่ The Last of Us ซีซั่นที่ 2 จะมาสานต่อความยิ่งใหญ่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนรับชมซีรีส์ The Last of Us ซีซั่นที่ 2 คลิปนี้ผมจึงอยากจะพาผู้ชมทุกท่านไปดู 5 เรื่องที่ควรรู้ก่อนดูซีรีส์ The Last of Us ซีซั่นที่ 2 รับรองว่าอย่างน้อยต้องเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านแน่นอนครับ ก่อนจะไปดูกันผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ขายของกันเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 สรุปเรื่องราวของ The Last of Us ซีซั่นที่ 1 ในปี 2003 โลกได้เกิดการระบาดของเชื้อราปรสิตชื่อคอร์ดิเซปที่สามารถควบคุมสมองของมนุษย์ และเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับซอมบี้อย่างรวดเร็วทำให้สังคมล่มสลาย รัฐบาลล่มสลาย เหลือเพียงเขตควบคุมของกองทัพ กลุ่มต่อต้าน และผู้รอดชีวิตที่กระจัดกระจายกันไปทั่วประเทศ โจเอล มิลเลอร์ ชายวัยกลางคนผู้เคยเป็นพ่อที่แสนดี ต้องสูญเสียลูกสาวที่ชื่อว่าซาร่าตั้งแต่วันแรกของการระบาด ซึ่งเป็นบาดแผลในใจที่เขาไม่เคยลืม หลังจากเหตุการณ์นั้น 20 ปีต่อมา โจเอลใช้ชีวิตในเขตควบคุมของเฟรดาที่เมืองบอสตัน เขาทำงานรับจ้างผิดกฎหมายร่วมกับเท็ด ในวันหนึ่ง พวกเขาได้รับภารกิจสำคัญจากกลุ่มต่อต้านที่ชื่อว่าไฟไฟนำโดยมาลีนผู้นำของกลุ่ม ภารกิจที่พวกเขาได้รับนั่นคือการขนส่งเด็กสาววัย 14 ปีที่ชื่อเอลลี่ไปยังฐานของไฟไฟในที่ห่างไกล เพราะเด็กสาวที่ชื่อเอลลี่คนนี้นี่เอง ติดเชื้อคอร์ดิเซปแต่กลับไม่แสดงอาการ นั่นหมายความว่าเธออาจจะเป็นกุญแจในการสร้างวัคซีนเพื่อรักษาโรคนี้ การเดินทางของโจเอลและเอลลี่เริ่มต้นด้วยความไม่ไว้วางใจ จนค่อยๆ กลายเป็นความผูกพันแบบพ่อลูก ผ่านเมืองร้าง ผ่านอุโมงค์และกลุ่มคนที่ไม่ไว้วางใจใคร ทั้งกลุ่มโจร คนคลั่งศาสนา หรือแม้แต่กลุ่มไฟไฟเองก็ไม่ใช่คนดีเสมอไป พวกเขาได้พบกับผู้รอดชีวิตมากมาย ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ ความหลากหลาย ทั้งบิลและแฟรงค์คู่รักที่เลือกอยู่ด้วยกันในโลกที่ล่มสลาย เฮนรี่และแซมสองพี่น้องผู้มีความหวัง แต่ต้องจบชีวิตด้วยโศกนาฏกรรม และเดวิดผู้นำลัทธิที่ซ่อนความอำมหิตไว้ใต้หน้ากากของความสงบ ในตอนสุดท้ายโจเอลพาเอลลี่ไปถึงโรงพยาบาลของไฟไฟได้สำเร็จ แต่เขากลับค้นพบว่าการสร้างวัคซีนต้องแลกด้วยชีวิตของเอลลี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ หลังจากสูญเสียลูกสาวไปครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ยอมสูญเสียเอลลี่ไปอีกครั้ง เขาจึงเลือกปกป้องเอลลี่ด้วยทุกวิถีทางที่เขามี เขาฆ่าทุกคนในโรงพยาบาล รวมถึงหมอที่จะผ่าตัดเอลลี่ และพาตัวเธอหนีออกมา เมื่อเอลลี่ฟื้นขึ้นมา โจเอลก็โกหกเธอว่ากลุ่มไฟไฟพบว่าเธอไม่มีประโยชน์และหยุดหาทางรักษาแล้ว ซึ่งเอลลี่แม้จะสงสัยแต่ก็เลือกเชื่อโจเอล หรืออย่างน้อยก็พยายามที่จะเชื่อ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ที่เธอกับโจเอลสร้างร่วมกันพังทลายลง ข้อ 2 The Last of Us Season 2 ดัดแปลงจากเกมภาค 2 ที่เนื้อหาหนักและเข้มข้นกว่าภาคแรก เนื้อหาของ The Last of Us Season ที่ 2 ดัดแปลงจากเกม The Last of Us Part 2 ที่วางจำหน่ายในปี 2020 และได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม แต่ก็มีดราม่าหนักมากในหมู่แฟนๆ เนื่องจากเกมเลือกเล่าเรื่องราวในแบบที่มีความท้าทายความรู้สึกของผู้เล่น เนื้อเรื่องในภาคนี้เกิดขึ้นหลังจากซีรีส์ซีซั่นแรกประมาณ 5 ปี เอลลี่เติบโตเป็นวัยรุ่นและใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแจ็คสัน ซึ่งดูสงบสุขและปลอดภัยกว่าที่ไหนๆในโลกที่ล่มสลาย แต่แน่นอนว่าสันติภาพนั้นอยู่ไม่นาน เมื่อเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับโจเอล และเปลี่ยนชีวิตของเอลลี่ไปตลอดกาล ซีซั่นนี้จะมีการมุ่งเน้นไปที่ธีมของความแค้นและการล้างแค้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อสู้กับซอมบี้อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันเป็นเรื่องความสูญเสีย ความขมขื่น การพยายามที่รักษาวิญญาณของตัวเอง หรือตัวตนของตัวเองให้อยู่ในโลกที่ไร้ความเมตตา เอาจริงๆผมก็ไม่เคยเล่นเกมภาคนี้นะครับ คิดว่าคงต้องไปหามาเล่นก่อนซีรีส์ออกสักหน่อย เผื่อจะได้รู้เรื่องราวมากขึ้น ข้อ 3 The Last of Us Season 2 จะมีเพียง 7 ตอน แต่คุณภาพยังคับจอ The Last of Us ซีซั่นที่ 2 จะมีเพียง 7 ตอนเท่านั้นครับ ซึ่งมันจะสั้นกว่าซีซั่นแรกที่มี 9 ตอน แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าต้องห่วงเรื่องความเข้มข้นของซีรีส์หรอกครับ เพราะว่าคุณเครกมาซินผู้สร้างของซีรีส์ได้ออกมายืนยันว่าทุกตอนจะถูกสร้างอย่างพิถีพิถัน มีความยาวใกล้เคียงกับหนังแบบย่อมๆ และจะไม่เร่งเร้าเรื่องราวจนเสียอารมณ์แน่นอน เหตุผลที่จำนวนตอนลดน้อยลง ก็เพราะว่าทีมผู้สร้างต้องการควบคุมจังหวะและเรื่องราวอย่างเหมาะสม และก็วางแผนล่วงหน้าเพื่อให้เกมภาค 2 ถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์หลายซีซั่น ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเรื่องราวจะรวบรัด หรือบางเหตุการณ์ที่สำคัญจะถูกตัด เพราะทุกซีนทุกตอนจะได้รับการดูแลอย่างประณีต เพื่อให้ส่งอารมณ์ถึงคนดูได้อย่างยอดเยี่ยม และทรงพลังที่สุดครับ ข้อ 4 การมาของแอบบี้ ตัวละครใหม่ที่เป็นมากกว่าแค่ตัวร้าย หนึ่งในตัวละครที่สร้างความฮือฮามากในภาคของเกม และกำลังจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของซีซั่น 2 ก็คือตัวละครของแอบบี้แอนเดอร์สันซึ่งรับบทโดยคุณแคทเธอรีนเดวีจากซีรีส์เรื่อง Unbelievable และซีรีส์เรื่อง Booksmart โดยตัวละครของแอบบี้เธอนั้นเป็นอดีตสมาชิกของกลุ่ม Firefly เธอเป็นลูกสาวของดร.เจอรี่แอนเดอร์สันศัลยแพทย์คนสำคัญของกลุ่ม หลังเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอในวัยเด็ก แอบบี้ได้เติบโตขึ้นมาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งทางร่างกาย และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน นั่นก็คือการล้างแค้น จะล้างแค้นใครเนี่ย เราคงต้องไปรอดูกันในซีรีส์นั่นแหละครับ ตัวละครของแอบบี้เนี่ยไม่ใช่ตัวร้ายในความหมายเดิมๆที่ถูกนิยามไว้นะครับ เธอเป็นมากกว่านั้น เธอเป็นตัวละครที่ซับซ้อน มีความเป็นมนุษย์สูง และมีเหตุผลเบื้องหลังทุกการกระทำของเธอ ซึ่งในซีรีส์ซีซั่น 2 เราจะได้เห็นเรื่องราวในมุมมองของเธอ ควบคู่ไปกับมุมมองของเอลลี่ จุดที่น่าสนใจคือผู้ชมอาจจะรู้สึกไม่ชอบตัวละครแอบบี้ตั้งแต่แรกเห็นแน่ๆครับ แต่เรื่องราวจะค่อยๆคลี่คลายไป ผ่านการดำเนินเรื่อง เราจะเริ่มเข้าใจเธอมากขึ้น และเริ่มตั้งคำถามกับตัวละครของเธอ หรือตัวละครอื่นๆ แน่นอนครับ ข้อ 5 วันเวลาที่ออกอากาศและช่องทางการออกอากาศ The Last of Us Season 2 มีกำหนดออกอากาศตอนแรกในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน ปี 2025 เวลา 3 ทุ่ม ตามเวลาฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ทางช่อง HBO และสตรีมมิ่งบนแพลตฟอร์มของ Max แต่สำหรับผู้ชมในประเทศไทย ซึ่งอยู่ในเขตเวลา GMT +7 เราจะได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้ในวันจันทร์ที่ 14 เมษายน ปี 2025 เวลา 8 โมงเช้าครับ ซีซั่นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 ตอนนะครับทุกคน โดยจะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันในอเมริกา ซึ่งหมายความว่าผู้ชมในประเทศไทยจะสามารถรับชมตอนใหม่ได้ทุกวันจันทร์เวลา 8 โมงสำหรับการรับชมในประเทศไทยครับ สามารถติดตามผ่านบริการสตรีมมิ่งที่ให้บริการเนื้อหาของ HBO นั่นก็คือ Max นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนสำหรับ 5 เรื่องควรรู้ก่อนดู The Last of Us Season 2 ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรือมีข้อติชม สามารถแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ